วาสนาวาสนาอนาคตข้างหน้าข้างหน้า
อืม
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเอาเอาอายุ เอาอายุที่ไปตกนะอย่างนั้น
เอาไปเล่นหวยอะ
เออ ที่จะดีอ่ะเท่าอายุห้าสิบเก้า
พี่ใหญ่พี่ใหญ่อะ
เออ
ตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อย
ดูสิรสชาติอร่อยไหมเจ้าของอยากรู้
สนามบินดอนเมืองประเทศไทยไปโคเวียนาประเทศออสเตรีย โดยจะใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง บนเครื่องมีทั้งหมดสองร้อยสิบสาม
นี่เต็มที่
คน แบ่งเป็น
ลูกศิษย์ลูกศิษย์หลวงตาเขาส่งมาให้
ลูกเรือสิบคน ผู้โดยสาร สองร้อย สิบสามคน
อืม
<laughs> อร่อยดีไหมดีรสชาติดี
ในจำนวนนี้มีผู้โดยสารชาวไทยสามสิบเก้า คน ซึ่งต้องบอกว่าในสมัยนั้น
ชา ดีสุดทั้งเหนือเลยนะเนี่ย
คนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวยุโรป
เรียกใบอะไรเนี่ย
ไปฟังโอเปร่าเวียนนาได้นะครับ
ชาอะไรชาชาไอ้อะไรวะชูชูอะไรนะ
ก็ต้องเป็นผู้ที่มีอาจจะกินพอสมควรแล้วครับ
รถมันไม่ใบดำแดงอะ
และสมัยก่อน
อ่า
ไปเที่ยวต่างประเทศทีก็ต้องแลกเงินติดตัว
เอาอ่อนนะ
ไม่อ่อนแล้ว
ไปน้อยมากๆครับ เพราะบัตรเครดิตหรือบริการทางการเงินยังไม่สะดวกสบายเหมือนอย่างทุกวันนี้ครับ
ใบแก่มากนะมันก็รสจัดเหมือนกัน
ต่อมาเมื่อเวลายี่สิบสามนาฬิกา
อืม
ใบอ่อนรสก็อ่อน
สองนาที เราได้แอร์เที่ยวบิน ศูนย์ศูนย์สี่ ก็ได้ทำการ take off ออกจากสนามบินดอนเมือง
อร่อยนะ
อืมอ่อน
โดยไม่มีสิ่งบอกเหตุ
อ้าว
ดี
ใดๆ
ขอบคุณมากที่ส่งมาให้เขาส่งมาให้กินเยอะเลยนะเนี่ย
เครื่องก็ทำการติดต่อวิทยุ
เออ
แต่อีก สิบห้า นาทีต่อมา
วันนี้มันรู้สึกไงบ้างพ่อ
อืมนี่ก็ตุยตุยอยู่เนี่ย
ยังตุ้ยๆอยู่ไงแต่ก็ยังดีไม่ไม่หนักเหมือนแต่ก่อน
อย่างเงี้ย เออใช่
เดี๋ยวเย็นนะยา
ลดไปเยอะ
เย็นนะยานะนะพ่อแคปซูล
เหลือทักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมพ่อ
อืม
เดี๋ยวยาแคปซูลเม็ดเล็กนะให้แกกินไม่ระคายเคืองไม่ไม่
นี่กินอาหารก็บนนี้ข้าว
ไม่คลื่นไส้อาเจียน
อาหารเต็ม
มันมียาอยู่ตัวนึงที่ทำให้คลื่นไส้อ่ะ
นี่ผัดข้าวกุ้ง
อืดอม
ขนมจีบ ขนมถ้วย
เมนูเยอะไม่ต้องกลัวอดกลัวอยาก
ขนมปัง
เออ
เมื่อคืนนอนหลับดีไหมพ่อ
เออหลับเออหลับ
เมื่อคืนไม่เห็นเยี่ยวเลยว่าทำไมไม่ปลุกเลยไม่ปวด
ไม่เยี่ยม ไม่ปวด
โอ้แสดงว่ากิน กินอะไรไปหรือเปล่าพ่อ
อืมจะท้อง
ออกตั้งแต่เมื่อเย็นหมดแล้ว
ท้องเดินเที่ยวเดียว
นี่ซื้อรถไว้โอ้โหได้ใช้เลยนึกว่าจะพาไปเที่ยวนะที่จริงรถคันนี้
ทำไปทำมา
<laughs> จะมามาเห็นพ่อเขา
เห็นอยู่ที่บ้าน
อืม
แต่กลางวันไปหาก๋วยเตี๋ยวร้อนๆให้แกกิน
กินเตี๋ยวนะทั้งวันป่ะเอาไหม
รดน้ำร้อนๆมีเหลือง
เที่ยวอะไร
เตี๋ยว
ก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวอะไรดีอะเตี๋ยวน้ำ
มันยังไม่ไม่
ไม่อยากกินอะไรเลย
ไม่อยากเลยเลย
มันเป็นไงไม่อยากกินเพราะ
มันนั่นเลย เข็ด
เข็ดอย่างเงี้ย
เมื่อวานเนี่ยทั้งอาเจียนทั้งขี้เลย
อืม โอ้โห เดินเข้าส้วมไม่ทันเลยเมื่อวานเนี่ย
โอ้โห
เมื่อวานไม่ได้ถ่ายรูปเลยโห ลวงโป๊ะข้างหน้าห้องน้ำ <laughs> เด็กตดลื่น
มันไหน
อะไรจะขำก็ไม่ได้ อยู่คนเดียว
ก็ไม่เคยอะไอ้นี่
ไม่เคยอย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม
มันอาการมันมันลุกแทบไม่ทันเลยเมื่อวานเนี่ย
เอามันไทย
เสียงตดลื่นลื่น
ถ้าท้องเสียแล้วก็ไปไม่ทัน
อืม ตอนนี้
ดีขี้แข็งออกก่อน
หยุดดูโทรทัศน์เลย นี่ไม่ได้ดูแหละ YouTube โทรทัศน์หยุดก่อน
ไล่โรคไล่โรคโรคจะหายได้ขี้แตก
ดี มัน
หาก๋วยเตี๋ยวร้อนๆให้กิน น้ำชื่นใจ แก้คลื่น
สำคัญไม่กินเคล็ดที่พ่อเขาเคล็ดอะที่แม่ง
อืม
อืม
ไม่ยากเลย
อืม
ไม่หิวไม่เหือเลย
ไม่หิวพาไม่หิวเลย
อืม
ก่อน ใกล้เที่ยงก็เอายาแก้คลื่นให้กินสักเม็ดนึง ให้แม่บ้านสิ่งก็บังคับ
ไป อ่ะมาเด็ดเด็ด
ถ่ายไปตรงหน้าประตูนะก็พอละ
ไหนกระแป้งเมื่อกี้นะ
อีกแล้วไม่ใช่ พ่อไม่เปลี่ยนเสื้อให้ปู่ละ
ยังไม่ต้อง
ยังยัง
อ้าวช่วยยกข้างหน้าหน่อย
เหยียบเหยียบแม่งเอาเท้าเหยียบ เหยียบเหยียบข้างหลังเออเหยียบตรงนั้นนะ
ไม่มีแรงเหยียบ
เหยียบไหม
ไม่ไหวแล้วพ่อ แรงไม่มี
เดี๋ยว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 แป๊บ
อ่า อืม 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 จับดึง ดึง จับมือเดี๋ยวจับมือ อืม ดูนะ อืม
โทรไปติ๊กไผ่ละ
เป็นไอ้ไอ้เจ็บไอ้เจ็บนับ
ความหน้านะ ความหน้านะ อืม ก็จับความหน้า
ไม่ชอบโทรมา
นี่จับหน้านะ เออ อ่ะ นะ อืม อืม
ตอนนี้ปกติดีแล้วเมื่อสักครึ่งชั่วโมง
โทรถามหมอไปตีสั่งยา
อาการไม่ดีเลย หัวใจ
มือมาดีๆมีต้นแขน
เต้นผิดจังหวะความดันตก
อะไรนะเลยไปนะ ค่อยๆนะ อืมอืม เออ ไปบีบตรงเข็ม เออ
ตอนนี้ก็ดีขึ้น ตอนที่เป็นก็ร้อน
ค่อยๆขยับ
ร้อนในอก
ค่อยขยับไป
ตอนนี้มันจะปกติแล้วสถานการณ์
แล้วก็กลับมา
ช่วงตะกี้เข้าสู่ขั้นวิกฤตเลย
อืม
เมื่อกี้เต้นไปเท่าไหร่ เปิดใจเต้นไปเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
เท่าไหร่ดูในไลน์อะส่งไลน์
เหนื่อยอะดิ
ถามที่ปู่มันยังไงบ้างดีขึ้นมั้ง
เป็นรถข้างมาเลย
อืมเออไป ทำเลยดิไปสัม ไปสัมภาษณ์ปู่ดิ <laughs> ค่อย
การเต้นหัวใจปกตินะปู่ตอนนี้ปกติ
นะดูดิ อ๋อใส่แบบนี้เหรอ แล้วคือเขา
ๆยังไม่อึเลย
ก็ไม่มีอะไรให้อึ
ไม่กินอะไร
ไม่กินเลย กินน้ำ
ก็ตอนนี้หลานสาว มาเยี่ยมปู่ เอาหลานมาแล้วเอาเอาเหลนมาเยี่ยม
อันนี้ที่นอนมาเนี่ย
นอน เหลนอยู่ข้างนอก
ยกได้แต่ได้ปู่ยกได้ยกได้ ได้ไหม ปู่ยกได้แค่ไหนปู่ยกได้ยกได้
โอ้ย
มือยังได้แต่ขาไม่ได้เลย ไอ้ทีที่ปู่เคยยกดิ ขอเหอะเหนื่อยเบา แข็งแรง เหนื่อยเหนื่อยอ่ะ
ยังรู้ตัวยังรู้ว่า
ไม่หมดแรง ไม่หมดแรง
อะไรนะเจ๊
เมื่อคืนความดัน
ตกเยอะสิเมื่อคืนมันตกเยอะเลย เลือดเก้าสิบกว่าเลยนะข้างบนข้างล่างก็ต่ำ ดูในเฟซในเฟซไลน์เมื่อคืนส่งมาให้
พ่อนอนอยู่ด้วย ใครอยู่อีก
แม่สองคน
แล้วพ่อรู้ตอนไหน
ก็
รู้ตัวตอนไหนมันดัง
ตีสี่ได้ละมั้ง
เครื่องมันดัง
ไม่ใช่ละปู่เขาก็บนกระวายไง เครื่องนี่เขาเพิ่งเอาเข้ามา
เครื่องอะไร
เครื่องหัวใจพวกอะไรมั้งตัวเนี่ยเพิ่งจะเข้ามา
ปู่ก็ปกติดี
ตอนเออ
อ๋อนอนเฉยๆแบบไม่มีเครื่องพวก
ปู่ตอนนี้ดีนะครับ ดีนะดีนะ ดีนะดีนะ
ปู่ถ่ายจัง ถ่ายไว้ลบ ของพี่ตู่ว่าอะไรนะพ่อถ่าย ชอบชอบ แต่ไหนผมก็เคยนะปู่ พ่อคุณตาเออดาราดาราตากล้อง ปู่เขาเจ้าเทคโนโลยีอะไรนะผู้เฒ่าไฮเทค
อืม
ช่องผู้เฒ่าไฮเทค
โค
ลงแป๊บเดียวคนติดตามเต็มเลย คนดูเต็มเลย
ดี
คนดูเต็มเลย
ร้อยสี่สิบกว่าคนแล้ว <laughs> แป๊บเดียว
คนดูดูเป็นหลายร้อยนะ
ดูอะไรนะดูอะไรนะที่
อืม
หลวงพ่อกลวย
ปู่เล่าเรื่องอะไรนะหลวงพ่อกลวย
หลวงพ่อกลวยต้องถามดิ
ดู ดูเป็นหลายร้อยเลย
ถามที่ถามปู่ดิ
เป็นพัน
ถามปู่ไหมไปเจอหลวงพ่อกลวยบ่อยไง
เหนื่อยเหนื่อย
ถามสิ
ย่า
ตอบได้ปู่ก็ตอบได้
เดี๋ยวเอา เขา
ปู่รู้เรื่องหลวงพ่อกลวย
สีกันเนี่ย
อืม ลูกศิษย์ลูกศิษย์
อย่าปล่อยให้มันโดดมาทางปาก อย่าปล่อยให้มันโดดมาทางกาย อย่างนี้ใช้ได้ ยังชื่อว่าเป็นปูชนียบุคคลชั้นผู้น้อย คือชั้นสกิจ
ไงพ่อวันนี้ดีขึ้นบ้างไหมพ่อบอกให้ลูกๆรู้หน่อย พรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้วหมอสั่งกลับแล้ว หาย เดี๋ยว กลับไปถึงบ้านก็ทำบุญเลยนะ เอาพระกี่องค์สี่องค์นะเเอาห้าองค์นี่ ได้ได้ ทำบุญแล้วก็มีอะไรกินไปเที่ยวไหมเดี๋ยวพาไปเที่ยวพอ ไหวไหม <laughs> ไหวไง
ไหว
เอาพูดดิ
ไม่ไหว
พูดอะไรบอกลูกหลานนะพอจะกลับแล้วปู่จะกลับแล้วกลับนะ อ่าแต่งึกหน้าอย่างเดียวแล้วไม่พูดแล้ว
อยากไปเที่ยวไหนอยากไปเที่ยวไหน
แสดงว่าดีใจจัดเนี่ย <laughs> ได้กลับบ้าน
อยากไปเที่ยวไหนอยากไปเที่ยวไหนบอกเลยนะ
เดี๋ยวให้ทนายพาไปเที่ยวเลย
เออเดี๋ยวทนายพาไปเที่ยว โอ้ทนายก็ขาเที่ยวอยู่แล้ว
ไปไม่เที่ยวพอไปเที่ยวสักทีนอนมาบนรถนี่เนี่ย
ทนายก็ขาเที่ยวอยู่แล
ไปตาด้ทะเลสักคืนนึง
ว เที่ยวเชียงใหม่เที่ยววัดท่าซุง
เออไปวัดท่าสงอะไรเงี้ย
เออวัดท่าซุง
ไปหาหลวงตาสัก
วัดสวยงามมาลังตา
ไปบวชเดี๋ยวเอาไปบวชวัดหลวงตาเลย
<laughs>
ได้ไหมพ่อให้บวชตอนนี้เอาไหมเนี่ย ให้เป็นเจ้าวาดด้วย
ต้องให้คน
ฮะ
ต้องให้คนอื่นบวชแทน
อ้าวนะ <laughs> ไอ้คนอื่นไปไอ้สองคนเมื่อวานมันไปแล้วมันจะไปบวชกันได้
ใครไป
ไอ้สารไปวัดท่าสุงกับมาไป บอกเล่าหลวงตามาแล้วมั้ง ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้กลับบ้านเลย เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ทำไม่ทันอะไรเดี๋ยวอาจจะประลืนประเรื่องอะทำบุญเลย
ทำอย่างเร็วเลย
อืม
ไม่มีอะไรมากเตรียมสถานที่เตรียมวันพระ
อืม ได้กลับบ้านแล้วดีใจเลยพออยากจะกลับมาเลยวันเลยป่ะ ไปนอนเจ็บที่บ้านดีกว่าใช่ไหมไปนอนรักษาที่บ้านดีกว่าเฮีย ไม่เจ็บเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้ อ่ะ
ไอ้ลิงไม่ออกไงไอ้นามสกุลแล้ว นามสกุลอะไรนามสกุลวัดชัยนามสกุลวิเลปนะ
หลาย หลายคน
เนี่ย
แต่ไปอยู่ที่ข้างข้าง ข้างข้างบ้านคน ชื่อไอ้ไอ้อ้วนไอ้อ้วน เนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ย ไม่ย้ายบ้านเลยที
อ๋อ อ๋อ
เรียกมาไอ้อ้วนไอ้อ้วน
อ่ะแล้วแล้วยายโมดมีลูกมีใครชื่ออะไรบ้างนะยายโมดอ่ะยายโมด
จำไม่ได้เลย
อ่ะเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
นั่นแหละ
ของแท้